โรเบิร์ต การ์เซีย เทรนเนอร์ดังเผย มีเพียงคาเนโล อัลวาเรซเท่านั้นที่จะทำให้เทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดกลับขึ้นสังเวียนได้ โดยล่าสุดนั้นโรเบิร์ต การ์เซีย ยอดเทรนเนอร์ชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยว่าเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดอาจจะต้องยุติอาชีพการชกมวยที่โด่งดัง แต่ยังมีอีกหนึ่งไฟท์ที่แชมป์โลกสี่พิกัดรุ่นรายนี้ไม่อาจคว้าได้ คือการชกกับซาอูล คาเนโล อัลวาเรซ ซึ่งโรเบิร์ต การ์เซียกล่าวว่าดูสิครอว์ฟอร์ด เขาเป็นคนฉลาด เขาประสบความสำเร็จแล้ว เขาทำมาเยอะแล้ว เขาไม่จำเป็นต้องท้าทายตัวเอง เขาไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรทั้งนั้น ผมได้คุยกับเขาเป็นการส่วนตัว แต่ความรู้สึกของผมก็คือ เขาต้องการไฟท์ใหญ่กับคาเนโล และถ้าไม่ได้ เขาก็อาจจะไม่มีโอกาสได้ขึ้นชกอีกเลย โรเบิร์ต การ์เซีย ให้สัมภาษณ์กับ Fight Hype สำหรับเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดนั้น เขามีตัวเลือกมากมายในรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ เช่นเซบาสเตียน ฟุนโดล่า แชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี และ ดับเบิลยู บี โอ บาคาม มูตาซาลีเยฟ แชมป์โลก ไอ บี เอฟ นอกจากนี้เขายังมีผู้ท้าชิงอื่นๆ เช่น เจอเมลชาโล เวอร์จิล ออร์ติส จูเนียร์ เซอร์ฮีโบฮาชุก แซนเดอร์ ซายาส แต่ปัจจุบันเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ด เขาก็ยังไม่ได้เลือกนักชกคนไหนนั่นเอง